สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังคำทำนายของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์มีอุปนิสัยใจคอ ความรักการงานเนื้อคู่ยังไง มาฟังพร้อมกันเลยค่ะ อุปนิสัยใจคอของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิตของคุณ ตั้งแต่เมื่อแรกเกิดจนกระทั่งดวงชะตาชีวิตสู่เส้นทางการต่อสู้ การฝ่าฟัน ความสุขและความสำเร็จสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นั้น นอกจากดวงเสาร์ดวงแห่งอำนาจในเจ้าเรือนแล้ว ยังมีดาวจันทร์เป็นดาวที่เล็งกับดวงชะตาพื้นของคุณด้วย อำนาจของดาวเสาร์และดาวจันทร์ทำให้คุณเป็นคนตื่นตัว และเป็นคนมีไหวพริบ และความทรงจำดีเป็นพิเศษ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นอกจากเป็นคนฉลาดและช่างสังเกตโตเกินกว่าวัยของตัวเองแล้ว ยังเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนมีความฝัน และมักจะวาดวิมานในความฝันอย่างสวยงาม ไม่ท้อหากว่ามันล้มละลาย คุณจะแกร่งและลุกขึ้นมาเพื่อจะสร้างความฝันให้เป็นจริงใหม่ให้จงได้ ลักษณะของดาวเสาร์ทำให้คุณเป็นคนซุกซน และระวังจะมีตำหนิ อาทิแผลเป็น หรือว่าไฝปานในที่สำคัญสำคัญอย่างเห็นได้ชัด เป็นคนใจร้อนและชอบความซื่อสัตย์จริงใจ หากใครก็ตามคิดจะคบหาผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จำไว้ว่าคุณจะต้องเป็นคนจริงใจและเป็นคนชัดเจน คุณจะสามารถเอาชนะหัวใจเธอมาครองได้ อุปนิสัยเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ แต่ด้วยความเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาสูง จึงมักเสียเปรียบคนที่คอยจ้องล่าหาผลประโยชน์จากคุณอยู่เสมอๆ วัยเด็กเป็นคนที่มีความเก่งและฉลาด เห็นได้ชัดว่ามีแววของคนที่จะเติบโตเป็นคนที่มีความสามารถในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ด้วยความที่คุณเป็นคนค่อนข้างพูดจาตรงไปตรงมาหรือว่าเป็นคนชัดเจนทำให้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวบ้าง หรือว่ามีเพื่อนสนิทน้อยคน แต่รู้ใจกัน ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งความเมตตาและแสงแห่งความนิ่มนวลทำให้คุณเป็นคนที่มีจริตความเป็นผู้หญิง อันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เพศตรงข้ามสนใจอย่างดีทีเดียว งานฝีมือหรืองานเกี่ยวกับอาหารการกิน ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จะเป็นคนที่มีความสามารถ หรือว่าพอจะโชว์อวดเขาได้บ้างไม่มากก็น้อย อารมณ์อันร้อนแรงชัดเจนทำให้คุณดูภายนอกอาจจะเป็นคนที่ใครๆบอกว่า ถ้าจะเป็นผู้หญิงที่เย่อหยิ่งจองหอง แต่เมื่อได้มาสัมผัสคบหาแล้วจะรู้ว่า คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารัก และเป็นคนที่น้ำใจงามมากคนหนึ่งเลยทีเดียว บางคนชีวิตในวัยเยาว์จะต้องยากลำบาก หรือว่าอยู่ในอุปถัมภ์ของญาติผู้ใหญ่ จึงเป็นคนแสวงหาความอบอุ่นจากคนรอบข้างอยู่เสมอๆ จากอำนาจของดาวเสาร์และดาวจันทร์ที่สัมพันธ์ ส่งผลกันทำให้ดวงชะตาของคุณ เป็นคนที่มีสองอารมณ์อยู่ในคนคนเดียวกัน บางอารมณ์ก็อ่อนหวานและเยือกเย็น บางอารมณ์ก็โผงผาง ชัดเจนตรงไปตรงมา สุดแต่ว่าใครจะอยู่ในสถานการณ์ของชีวิตช่วงไหน การงานของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ มองดวงดาวแห่งเรือนการงาน และการสร้างความสำเร็จของชีวิต ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จะเห็นได้ชัดว่า ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ชอบชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่จะต้องใช้มันสมองและการบริหารจัดการ ไม่ชอบชีวิตเรียบง่ายย่ำอยู่กับที่จนเกินไป ดาวพุธเป็นดาวของอาชีพการงานของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ สามารถทำนายได้ว่า คุณเป็นคนที่ชอบทำงานที่มีโอกาสฝัน ว่าวันข้างหน้าจะต้องไปถึงบัลลังก์แห่งเกียรติยศที่เฝ้ารอได้ และเป็นคนที่ชอบการค้าขายที่ตัวเองมีความสามารถ จะทำได้โดยตนเอง ไม่ชอบยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นว่า ดวงของตนเองเป็นคนที่มีบริวารไม่ดี และมักมีปัญหาด้านการค้าขาย หรือว่าเป็นนักธุรกิจที่มีบริวารเจ้าเล่ห์ช่างปัญหา ด้วยพื้นฐานดวงเป็นคนช่างฝัน และไม่ชอบความเลื่อนลอย เชื่อได้ว่าคุณเป็นคนที่มีกิจการหรือว่าลงทุนอะไรก็ตาม โอกาสที่จะมีฐานะมั่นคงจะมีมากทีเดียว เพราะว่าเป็นคนสู้ปัญหา และเป็นผู้หญิงที่จิตใจคล้ายผู้ชายมากกว่า เพราะลุยได้ทุกเวลา ดาวพุธอันเป็นดาวแห่งอาชีพวิถีการงาน เมื่อทำนายในตำแหน่งที่อยู่ร่วมกันกับดวงเสาร์แห่งวันเกิด รวมดาวจันทร์แห่งอำนาจมาเสริม ทำให้ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสเป็นได้ทั้งนักบริหาร นักธุรกิจ หรือแม้กระทั่งนักออกแบบศิลปะที่มีค่าตัวแพงมากทีเดียว เป็นคนเจ้าระเบียบ และชอบทำงานแบบเป็นระบบ นอกจากอารมณ์เซ็งที่เกิดขึ้นได้นานๆครั้ง จึงจะวางเฉยกับการทำงาน สักพักคุณก็จะกระเตื้องขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองแน่นอน ความรักของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ดาวแห่งชีวิตคู่ของคุณ เป็นดาวที่อยู่ในอำนาจของดาวเสาร์แห่งวันเกิด ทำให้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นพลังของความรัก ความรู้สึกอบอุ่น และการตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนสำหรับชีวิตของคุณ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นั่นก็หมายถึงคุณมีโอกาสแต่งงานหรือใช้ชีวิตคู่แห่งความรักอย่างไม่คาดคิด หรือตรีตรองระยะยาวเพียงพอ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดจากภาวะกดดันรอบข้างจากญาติในครอบครัว หรือว่าความบังเอิญอย่างลงตัวเกิดขึ้น ชีวิตแห่งหัวใจความรักของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จึงเป็นคนที่มีความว้าเหว่หรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยว แม้กระทั่งในขณะที่อยู่กับคู่ชีวิตแล้วก็ตาม สภาวะจิตตรงนี้มันเกิดจากอิทธิพลดาวศุกร์มาแทรก ดาวเสาร์แห่งอำนาจวันเกิดของคุณนั้น เมื่อรู้เท่าทันก็ต้องฝึกให้จิตใจของตนเอง เป็นคนยอมรับสภาพได้เป็นธรรมชาติ และไม่มีความร้อนรุ่มในความทุกข์ อันมักเกิดมาจากความรักเป็นส่วนใหญ่ ดาวศุกร์ส่งผลให้เกิดอิทธิพลทางจิตใจต่อคุณ ผู้หญิงเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีความมั่นใจในบุคลิกภาพตนเอง พูดตรงไปตรงมาคุณอาจจะไม่สวยสะดุดตา แต่ก็มีมาดนางพญาเหลือเกินจริงๆ เป็นคนที่เก็บรายละเอียดสำหรับการคบกับเพศตรงข้ามของคุณ ความรักเป็นเรื่องของการจูนเครื่องเข้าหากัน ไม่ใช่การให้ปฏิญาณสัญญาที่ทำผิดแล้วจะลงโทษสถานเดียว คุณต้องฝึกและทำความเข้าใจเรื่องความรักและชีวิตคู่ให้มาก เพราะว่าอารมณ์คุณเป็นคนอ่อนไหวมากกว่าผู้หญิงที่เกิดวันอื่นๆ ตรงที่แคร์คำพูด ยึดสัจจะมากเกินไปสำหรับคนที่จะมาเป็นคู่ครอง ความอ่อนหวานของคุณจะมีผลมาจากการกระทำหรือว่าการปฏิบัติมากกว่า ตรงนี้เป็นเหมือนว่าหัวใจของคุณอยากจะบอกว่าใครก็พูดได้ จะรักคู่ชีวิตมากแค่ไหน แต่คำพูดไม่ศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปธรรมเท่ากับการกระทำ คุณจึงเป็นคนที่แสดงออกถึงความอาทรและความรักจากการปฏิบัติมากกว่าคำพูด ตรงนี้ขอสนับสนุนว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ขอเตือนว่า ผู้ชายแทบทุกคนก็มักเรียกร้องเกินความพอดี เขาก็ยังต้องการความอ่อนหวาน จริตของผู้หญิงคนรักของเขา คุณจะต้องทำความเข้าใจว่า ความรักและชีวิตคู่ไม่มีทฤษฎีใดในโลกที่ตายตัวเสมอไป ขอเตือนว่า หากจะให้ชีวิตความรักมีความสุข ต้องยอมรับความเป็นจริงบางด้านของธรรมชาติของผู้ชายด้วย จะเป็นการดีสำหรับคุณ อารมณ์และความรักของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ผู้ชายวางตัวเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ คุณได้ทางความคิดไม่พูดมากเพ้อเจ้อ หรือว่าผู้ชายขี้บ่นคุณจะไกลห่างทันที อารมณ์ของผู้หญิงวันเสาร์จะเก็บความรู้สึกได้ดีพอควร หากใครอยากรู้ใจของผู้หญิงวันนี้ จะต้องทดสอบด้วยความอดทนของตัวเอง เป็นคนรับผิดชอบและมีแรงผลักดัน กำลังใจเด็ดเดี่ยว ยอมลำบากได้หากว่าสบายใจ แต่ทิ้งทุกอย่างได้เหมือนกันหากรู้สึกว่าคับใจ ผู้หญิงวันเสาร์เป็นคนที่มีความรู้ ความคิด และให้โอกาสกับเรื่องความผิดพลาด เรื่องความรัก ด้วยเหตุผลอย่าลืมปัญหา เพราะว่าเธอจะแคร์และมีความรู้สึกเจ็บปวดมาก หากคนที่เธอรักเป็นคนที่ไม่มีสัจจะ ชีวิตคู่หรือความรักของผู้หญิงวันเสาร์มักจะพบกันในแวดวงการทำงาน หรือการติดต่อสัมพันธ์กัน การเดินทางนำให้เส้นทางชีวิตมีโอกาสพบกับคนที่คุณรอคอยได้ ญาติเจ้ากี้เจ้าการมักจะทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อแม่ชัก เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่เกิดขึ้นมากพอสมควร ข้าราชการ นักพัฒนา นายธนาคาร หรือคนทำงานธนาคาร รวมกระทั่งกัปตันเครื่องบิน ตำรวจ แพทย์ เป็นคนในวงการที่มีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์มากที่สุด อารมณ์รักของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ ดาวศุกร์ทำให้คุณเป็นคนใจน้อยง่าย และเป็นคนที่เก็บกด ความรู้สึกตรงนี้บางครั้งก็น่ารำคาญ เพราะว่าจะต้องการอะไรก็ต้องบอก หากคุณคิดว่าเป็นแฟนกัน เป็นคู่ชีวิตกัน ต้องรู้ความรู้สึกของคุณ ก็จะเห็นแก่ตัวเกินไป ผู้หญิงวันนี้จะมีความรักโดยเลือกจากความพร้อม เหมาะสมทางจิตใจ แต่ไม่ใช่ภาวะเศรษฐกิจวัตถุมากกว่าความจริงใจ อารมณ์รักของผู้หญิงวันเสาร์ จึงเป็นคนที่เรียบง่าย มีเสน่ห์ และเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ปรับปรุงหน่อยก็ดีเยี่ยมทีเดียว ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ อันลักษณะเนื้อคู่สำหรับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นั้น เป็นลักษณะทางกายภาพ รวมกระทั่งการผสานดวงชะตาเพื่อเพ่งดูลักษณะบุคลิกที่คุณประทับใจ ในการคบหากับเพื่อนต่างเพศเบื้องต้น ผู้หญิงวันเสาร์มักชอบผู้ชายผิวค่อนข้างขาวหรือสองสี หากเป็นคนดำก็ต้องเน้นเรื่องสะอาด มิฉะนั้นเอาชนะหัวใจเธอไม่ได้แน่นอน ด้วยพื้นดวงชะตาของผู้หญิงวันเสาร์เป็นคนแข็ง จึงมักจะหลงปลื้มชอบผู้ชายโรแมนติก เพื่อเข้ามาชดเชยส่วนขาดในบุคลิกตนเอง ผู้ชายมาดดี สุขุมจะกินขาด ยิ่งเป็นคนใจเย็นจะถูกสเปคมากขึ้น ผู้หญิงวันเสาร์ชอบผู้ชายที่รูปร่างสูงกว่าตนเอง หรือว่ากำยำหน่อย ประเภทบอบบางเหมือนคนติดยา เห็นจะไม่เข้าสเปคเอาเสียเลย ชายใดปากเรียว คิ้วเข้ม และเป็นคนใจเย็น สุขุม จะมีโอกาสครองหัวใจเธอได้มากกว่าคนอื่นๆ มักจะแต่งงานหรือว่าเลือกผู้ชายเป็นคู่ครองที่อายุต่างกันมากๆ จะดีแก่ตัวเองเป็นพิเศษ หากอายุน้อยกว่าเกินไป หรือว่าใกล้เคียงกันมากไป ปรับความเข้าใจในการใช้ชีวิตคู่กันยาก และหลายคู่ทีเดียวที่ต้องพบกันคู่วิบากกรรมใช้ชีวิตครอบครัวอย่างทุกข์ทรมาน ช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงานสำหรับผู้หญิงวันเสาร์ดูดาวแห่งเจ้าเรือนชีวิตรัก และครอบครัวของผู้หญิงวันเสาร์ก็จะเห็นอำนาจของดวงดาวแห่งชีวิตคู่ ผู้หญิงวันนี้กว่าจะพบคนที่เป็นคู่แท้ หรือว่าคนที่คุณจะตัดสินใจแต่งงานได้นั้น คุณใช้เวลามากพอสมควร เพราะเป็นคนคิดมาก และเป็นคนชอบใช้เวลาในการพิจารณา เพราะเมื่อตัดสินใจแล้ว คุณจะยอมรับผลสัมฤทธิ์ของมัน ไม่ว่าจะดีหรือว่ามันจะพลิกล็อกไม่เป็นไปตามคาดหมายก็ตาม คุณก็คิดว่า พร้อมจะตั้งรับสถานการณ์ได้เสมอ จึงขอทำนายแนะนำว่าช่วงอายุที่เหมาะสมในการแต่งงาน ก็หมายถึงช่วงที่ชีวิตคู่ลงตัว หรือว่าแต่งงานในช่วงนั้นแล้วดวงครอบครัวจะพากันไปรอด และอาจเป็นข้อมูลหนึ่งสำหรับใช้ในการตัดสินใจของคุณได้ สำหรับในยามที่คุณคิดว่าจะแต่งงานดีไหม หากมีใครถูกใจ ขอให้ช่วงอายุที่เหมาะสมซึ่งมีดังต่อไปนี้ 18-25 ปี เป็นช่วงชีวิตที่ผู้หญิงวันเสาร์จะพบกับความรักครั้งแรก บางคนก็เป็นความรักทางหัวใจ อารมณ์ ความรู้สึก แต่ยังไม่เป็นคู่ชีวิตกันในภพชาตินี้ บางคนก็ประคองกันจนถึงวันแต่งงาน ครองเรือนได้ ช่วงอายุ 28-33 ปี เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดาวแห่งชีวิตคู่ทำให้คุณมีเรื่องต้องคิดและตัดสินใจเกี่ยวกับการแต่งงาน ผู้หญิงวันเสาร์หลายคนทีเดียวที่มีดวงอยู่คนเดียว หรือว่าเก็บหัวใจกับพรหมจรรย์ไว้ กลับไปคืนพระพรหมวันลาโลก เพราะว่าเป็นคนแข็งและยอมรับการปรับตัวของตัวเองไม่ได้ จึงคิดว่าอยู่คนเดียวก็ไม่เห็นจะเหงา และเอาตัวรอดจากการเปรียบเทียบของดวงชะตา สถิติของผู้หญิงวันเสาร์ที่เป็นม่ายหรือว่าเป็นสาวโสด จะมีมากเป็นอันดับแรกๆของผู้หญิงทั้ง7วันเลยทีเดียว ช่วงอายุที่ดวงชะตาของผู้หญิงวันเสาร์รุ่งเรืองมีโชคลาภ ดวงอาทิตย์และดาวพฤหัสบดีเข้าเสวยอายุเมื่อไหร่ ดวงชะตาของคุณจะเริ่มมีโชคลาภ ไม่ทางด้านความสำเร็จในการงาน ก็เป็นเรื่องโชคลาภทางการค้าขาย ความคล่องตัว การได้รับความช่วยเหลือ การเริ่มต้นชีวิตในการสร้างอนาคตทางธุรกิจที่ดี ควรจะเลือกเอาช่วงอายุช่วงที่ดาวทั้งสองดวงเสวยสุขอายุของคุณ เป็นช่วงการเริ่มต้น ลุย ขยับขยายกิจการงาน ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต เลื่อนตำแหน่ง หรือมีโชคทางด้านการงานมากกว่าช่วงอื่นๆ นั่นก็คือช่วงที่ดวงชะตาของคุณตลอดชีวิตเด่นที่สุดมีดังนี้ 22-27 ปี เป็นช่วงของการตัดสินใจและนำไปสู่ความมั่นคงในชีวิตได้ เกี่ยวกับการเรียน การงาน การลงทุน ช่วงอายุ 30-36 ปี เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เสวยดวงชะตาของคุณ ทำนายอย่างฟันธงชัดเจนว่า ดวงของคุณช่วงนี้จะมีโอกาสดีสำหรับการได้รับตำแหน่ง ชื่อเสียง และการเลื่อนเปลี่ยนแปลงการทำงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น อายุดังกล่าวเป็นเรื่องดวงชะตาโดยรวมของชีวิตแล้วจะดี ค่อนข้างจะโชคดีมากกว่าโชคร้ายแน่นอน ช่วงอายุ 40-45 ปี เป็นช่วงชีวิตที่สร้างตัว หรือว่ามีฐานะทางสังคม บางคนมีโอกาสขยับขยายธุรกิจ สมความปรารถนาของตนเอง หากทำนายว่าอายุดังกล่าวของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ก็บอกได้ชัดเจนว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในการสร้างฐานะ การมีบ้านหรือว่าตัดสินใจในการลงทุนธุรกิจ ที่นำไปสู่อนาคตอันมั่นคงของชีวิตได้ เรื่องโชคดีของดวงมากกว่าเรื่องเคราะห์กรรม ช่วงอายุ 48-51 ปี เป็นช่วงที่ดวงของคุณพลิกฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง มีอุปสรรคอะไรก็ตาม เมื่อเข้าสู่ช่วงอายุนี้แล้วก็ โอกาสจะผ่านพ้นมีมากที่สุด และช่วงอายุ 56-59 ปี เป็นช่วงของโอกาสสำคัญในชีวิตเกี่ยวกับหน้าที่การงาน การเงิน หรือว่าการได้ทำงานใหญ่ ดาวอาทิตย์เสวยอายุเต็มดวง คุณมีโอกาสได้รับชื่อเสียงทางสังคม หรือว่าได้รับการกล่าวขานแน่ ให้จ้องติดตามไว้ และทั้งหมดนี้เป็นการทำนายชะตาตลอดชีวิตของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์สำหรับช่วงอายุที่ดวงของคุณมีโชคลาภและในด้านบวกเกิดขึ้นมากกว่าด้านลบแน่นอน ช่วงอายุที่มีเคราะห์หรือดวงชะตาตกของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์เมื่อดาวจันทร์อันเป็นดาวอริแห่งโชคร้ายหรือว่าประสบเคราะห์กรรมเข้ามาเสวยอายุของคุณช่วงดังกล่าวนั้นขอเตือนไว้ว่าอย่าประมาทและให้ความระมัดระวังรอบคอบสำหรับการตัดสินใจของชีวิตทุกๆด้าน ปัญหาของชีวิตมนุษย์ทุกคนย่อมเกิดขึ้นเหมือนกันอาจแตกต่างกันในช่วงของอายุชีวิตหรือว่ารายละเอียดของชีวิตของคุณในเรื่องนั้นช่วงของชีวิตที่ดวงต่ำดาวตกอาจเกิดขึ้นกับทุกดวงของชีวิตเพียงแต่ว่าแตกต่างกันเรื่องเวลาแห่งอายุเท่านั้นสำหรับดวงชะตาของผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์คำทำนายตลอดทั้งชีวิตของคุณดวงที่จะต้องระมัดระวังให้มากด้านต่างๆมีดังนี้ ช่วงอายุที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพของตนเองและคนใกล้ชิด อายุ 25-26 ปีช่วงนี้ระวังให้มาก อายุ 36-39 ปีช่วงนี้ระวังระบบขับถ่ายหรือการเป็นโรคหัวใจไว้บ้าง ช่วงอายุ 48-50 ปีเป็นช่วงที่ดวงของคุณมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลมากก่อนอายุจะครบ 60 ปีจะต้องระวังช่วงอายุ 57-59 ปีไว้บ้างช่วงอายุที่จะต้องระวังอุบัติเหตุหรือดวงเสียญาติสนิทดาวจันทร์ทับลัคนาดวงเกิดของคุณทำให้เกิดการสูญเสียหรือว่าระวังเรื่องเคราะห์ฉับพลัน ระวังอายุ 13-15 ปี 24-26 ปีช่วงอายุ 33 ปีช่วงอายุ 36-37 ปี ช่วงอายุ 45-47 ปี ช่วงอายุ 52-55 ปี ช่วงอายุที่กล่าวมานี้คุณอาจเสียญาติหรือว่ามีดวงไว้ทุกข์รวมกระทั่งดวงของคุณต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุไว้บ้าง ช่วงอายุที่จะต้องระวังคดีความหากเกี่ยวกับการงานการค้าขายย่อมต้องระวังปัญหาไว้บ้างตามดวงของคุณช่วงที่คุณอาจจะต้องระวังการค้าขายหรือว่าคนใส่ร้ายป้ายสีมีคดีความหรือการถูกสอบสวนด้วยเรื่องหน้าที่การงานช่วงนั้นคืออายุ 28 ปี 35-37 ปี 47-49 ปีและช่วงอายุ 55 ปี